สวัสดีครับ ช่องแจ๋วกะจ่อยวันนี้ก็จะพาทุกคนมารีวิว แกะกล่องตัว หัวแร้งตัวใหม่ของเราครับ ยี่ห้อ Goot TQ เก้าสิบห้า นะครับตัวนี้ เป็นหัวแร้ง แช่ แบบปากกานะครับ นี่อยากได้มานานแล้ว อีกตัวหนึ่งที่จัดมาแล้วก็จะเป็น Hakko เนาะ Hakko Presto เก้าแปด เก้าแปดหนึ่ง เก้าแปดหนึ่งหรือเก้าแปดศูนย์เนี่ย เก้าแปดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมเปลี่ยนสายไปนะ อีกตัวหนึ่ง ของค่ายหนึ่งที่ ประมาณสเปคเดียวกันก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Goot แต่ว่าเป็นแบบ ปากกานะ นะครับ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้ ได้มาจาก นะครับ ช่วง สิบสอง สิบสอง ก็จัดซะหน่อยเพราะว่ามันลดราคาเยอะเนาะ ปกติก็เกือบเกือบเก้าร้อยเนาะได้มา หกร้อยกว่าบาทนะครับ แถม ลูกอม แล้วก็แหนบ นะครับ ของแถมดีเลยนะเนี่ยแหนบ ยี่ห้ออะไรเนี่ย คานิกนะ แหนบสแตนเลส จากร้านนี้นะครับ โชคชัยอิเล็กทรอนิกส์ซัพพลาย ซื้อเองนะครับไม่ไม่ได้ เป็นสปอนเซอร์อะไรแต่ว่า ร้านเขาน่ารักส่งลูกอมให้สองลูกแล้วก็มีแหนบด้วย <laughs> โอเคเรามาแกะดู ตัวหัวแรงแล้วนะครับ packaging ของ Goot รู้สึกว่าจะทำได้ดีกว่านะ คือถ้า ของ Hakko มัน มันดึงของออกได้โดยที่ไม่พังแต่ว่าของ Goot เนี่ยน่าจะต้องพังกล่อง เพื่อเอาเพื่อเอาตัวหัวแรงออกนะครับเพราะมันซีลปิดมาแบบนี้เลย สองฝั่ง ถ้าจะเอาออกมันต้องแงะออกแบบเนี้ย มันต้อง มันต้องแตกอ่ะเอาง่ายๆนี่ครับ แกะออกก็จะ มีประมาณนี้ เฮ้ยมี ตัวปลอก แบบนี้ให้ด้วยอ่ะ ของ Hakko ไม่มี ของ Goot มีให้ โห งานดีแล้วเนี่ย นะครับ สายเป็นแบบนี้อ่ะเฮ้ยชอบว่ะ ลดราคาแล้วราคาเท่ากันกับตัวแฮกโก้ตัวนี้เลย ซื้อมาตอนนั้นก็หกร้อย แต่ว่าสายมันไม่ค่อย work นะ ผมมาเปลี่ยนสายใหม่เป็นสายของ ตัว ไดร์เป่าผมนะครับเนี่ย เป็นสายฉนวนสองชั้น แต่เดิมไม่ค่อยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เออแต่สายของกู๊ดนี่ชอบเลยอ่ะ นี่ครับ สายมีตัว กัน ข้อต่อตรงนี้ เป็นแบบนี้ ออกแบบมาได้ดีนะครับ การจับก็เออ เหมาะมือพอดีเลย ปลายครับดูปลาย ปลายจะต่างจากแฮกโก้อยู่นะ เขาบอกว่าปลายตัวนี้ปลายมันจะทนเป็นพิเศษเลยอะ เออจับดูงานรู้สึกว่า ผมชอบตัวนี้มากกว่านะ ปลายขนาดใกล้ๆกันนะครับ เทียบกับแฮกโก้ จุดประสงค์คือผมจะเปลี่ยนปลายของตัวนี้เป็นปลายแบนนะครับ จะซื้อ ปลายใหม่มาเปลี่ยน แล้วก็จะใช้ตัว กู๊ดเนี่ยเป็น ตัวปลายแหลมแทน นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อีกงานหนึ่ง เป็นงานพวกไร้ตะกั่วพวกอะไรที่เป็นแบบ หน้าสัมผัสเยอะๆผมก็จะเปลี่ยนปลายตัวนี้เป็นปลายแบนแทน ตอนนี้ก็จะใช้เป็นงานทั่วไป ก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้ภาพรวม ผมชอบตัวนี้มากกว่าถ้าจริงๆถ้าซื้อตัวนี้ตั้งแต่แรกนี่จบเลยนะเนี่ย แต่ตอนนั้นเราไปมองว่าเออราคามันแพง แพงกว่า แฮกโก้ ตัวนี้จับเหมาะมือกว่า ตัวปลอกนี่ใช้ยังไงวะ อ๋อใช้สวมแบบนี้เหรอ เวลาเราใช้เสร็จให้เก็บแบบนี้ ก็ดีนะ หรือว่ามันเอาไว้ใช้แบบอื่นวะ <laughs> น่าจะเป็นปลอกกันความร้อนนี่แหละ เวลาใช้เสร็จมันก็ เก็บไม่โดนเราเนาะ มีประมาณนี้ มีปลอกกันความร้อนให้ เดี๋ยวลอง เสียบ ทดสอบความร้อนดูนะครับ แท่นวางไม่ไม่ใช่แท่นมาตรฐานนี่ไม่ค่อย work เท่าไหร่ มันไม่ ไม่กระชับนะครับ สังเกตว่าเหล็กมัน จะโดนตัวทำความร้อนตรงนี้ ไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าแท่นวางที่ดีมันจะ ได้ระนาบพอดีเลย เดี๋ยวค่อยหาเงินซื้อนะ ถ้าเราเก็บในแคปจะดีป่าวะ แบบนี้ ก็ได้นะ ลองอ่านคู่มือคร่าวๆเนาะก็จะมีภาษาญี่ปุ่นเนาะ ก็จะเป็น prevent serious burn of fire and appropriate soldering iron stand ต้อง จะวางไว้ ใกล้จุด ให้ห่างจากพวก ที่ ติดไฟง่ายนะ ห่างจากมือเด็ก อะไรประมาณนี้ ระวังความร้อนเพราะว่ามันจะมีความร้อน ที่สำคัญก็จะอยู่ที่ วิธีการใช้ก็คือ กดตัวปุ่ม ปุ่มนี้ ได้ไม่เกิน สามสิบ วิ นะครับ แล้วก็ ตัวแคปตัวเนี้ย ก่อนใช้ก่อนเสียบปลั๊กต้อง ถอดออกก่อนนะครับ ตัวพลาสติกแคปตัวนี้ แล้วค่อยเสียบปลั๊กนะครับ เสร็จแล้วก็ถ้าสมมุติเราใช้เสร็จเขาบอกว่า หลัง หลังสามนาที ค่อย ใส่ตัว แคปเข้าไปได้นะครับ หมายความว่าให้มันเย็นก่อนแล้วค่อยใส่ตัวแคปนี้เข้าไปเข้าไปได้นะครับ ประมาณนี้ ลอง เสียบทดสอบความร้อนดูครับ ไม่มีไฟอะไรบอกว่าเสียบ <laughs> ขนาด ยี่สิบ ทับสองร้อย วัตต์ TQ เก้าสิบห้า นะครับ ร้อนหรือยัง โอเค ร้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันนะครับทีนี้ ใช้กับปริ้นตัวนี้แหละ จะลองความร้อนมันดูว่า กับงานพวกนี้มัน ความร้อนมันเร็วไหม อืมร้อนเร็วพอสมควรนะครับ พวกนี้เป็นปริ้นสองหน้านะมันต้องใช้ ความร้อนสูงนะถึงจะดึงออกได้ อืมออกแล้ว นี่ไม่ได้กดเร่งนะครับ ใช้ยี่สิบวัตต์เลย จริงถ้าจะให้ดีการ ถอดอุปกรณ์พวกนี้ต้องใส่ฟลักลงนิดนึงนะครับ แต่นี้ผมไม่ได้ใส่ แป๊บเดียวเลย ดีว่ะ เนี่ยถอดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะลองถอดสายตัวนี้ดู สายตัวนี้ครับ ปกติมันจะถอดยากนะ ถ้าหัวแรงไม่ดีนี่ทำงานยาก เดี๋ยวลองดู นึกว่าของใหม่ยังไงมันก็ดี เออ ออกเร็วนะครับ ความร้อนเร็วมากเลย เนี่ย หลุดแหละ การถ่ายเทความร้อนจากตัวหัวแรงมาอุปกรณ์ทำได้ดีมากเลยนะ สมราคามันแหละครับ คือถ้าหัวแรงดีมันจะทำให้อุปกรณ์เราไม่เยินนะ เนี่ยนะครับ ถอดออกก็เนียบๆเลย จุดที่ถอดออกเมื่อกี้ เนี่ยครับ คือถ้าหัวแรงมันถ่ายเทความร้อนได้ไม่ดีมันจะเยินนะ จุดพวกประมาณนี้ ยิงจุดเล็กๆอะไรประมาณนี้ ลองจุดเล็กๆดู ยี่สิบวัตต์ครับ ไม่ได้ไม่ได้กดเร่งนะ จุดใหญ่ๆต้องเพิ่มความร้อนขึ้นนะ เพราะว่าพวกนี้เป็น ฮีทซิงค์นะครับ เนี่ย กดเร่ง พวกนี้ร้อนช้าเหมือนกันนะเนี่ย ตัวที่ยากก็จะเป็นงานที่เป็นมีฮีทซิงค์แบบนี้นะครับ ต้องใช้ความร้อนให้ถึง โอเค ได้แล้ว ประมาณนี้ครับ อู้ ร้อน <laughs> นี่เลย เป็นทองแดงที่ถ่ายเทความร้อนนะ ก็เลยร้อนทั้งแผ่นเลยตอนนี้ กว่าจะออกยากอยู่งานแบบนี้ แต่ว่าก็ทำได้นะครับ ร้อนเร็วนะครับ ลองเทสดูแล้ว หัวก็ดี ระดับหนึ่ง แต่ผมรู้สึกชอบ พวกด้ามจับมันพอดีเหมาะมือ ตอนนี้ก็จะซื้อปลายใหม่มาเปลี่ยนนะครับ ก็ใช้คู่กันนี่แหละ แต่ว่ามันจะเป็นคนละงาน งานที่เป็น หน้าสัมผัสเยอะ ก็จะเปลี่ยนปลายตัวนี้ให้เป็นปลายแบน จะได้ใช้อีกงานหนึ่งนะครับ ตัวของ Goot ก็จะเป็นงานที่แบบ ซ่อมทั่วไป ประมาณนี้ครับ ข้างในก็หลาย หลายช่องเขารีวิวไปแล้วนะ ก็จะไม่แกะดูนะครับ ก็คล้ายๆกับตัวนี้แหละก็เป็นไส้เซรามิก ข้างในก็มีแผงวงจรแล้วก็มีตัวไมโครสวิตช์อยู่ตรงนี้ นี่ครับ แต่ชอบงานเขานะ มันดูแบบ เออดูมีความใส่ใจมาก เนี่ยตัวเนี้ย พวกตัวข้อต่อป้องกันสายอะไรพวกนี้ แล้วก็ งานจับมันดูเหมาะมือมากกว่านะครับ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับใครที่หาเครื่องมืออยู่ ตัวนี้ก็ใช้ดีอยู่นะ แต่ว่า อย่างว่าแหละผมก็ เอามาเป็นคนละ การใช้งานนะครับ ไปสำรองการทำงาน ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ไปแล้ว